สวัสดีครับ สายล่าครับผม มาต่อนกอีกเช่นเคยครับผม สวัสดีทุกๆ ท่านเนาะครับเนาะ สวัสดีทั้ง สปป.ลาว ทั้งเมืองนอกเมืองนาครับผม มื้อนี้สายล่าได้มาต่อนก คือเก่า คนมักนกครับ จนสวยแล้วมื้อนี้ ออกมาแต่เช้าจนสิฮอด 4 โมง 5 โมงแล้วครับ คนมักนกเนาะครับเนาะ ได้ขันใส่กันอยู่ครับ ใส่สาว 8 เมตร เกือบเบิดครับ เหลืออยู่ท่อนเดียว ได้ขันใส่กันแล้วครับ ได้ขันใส่กันแล้ว ยาวๆ ใส่กันครับผม ว่าสิมีโตบ่มื้อนี้ ติดตามรับชมกันยาวๆ เลยครับ ได้เอิ้นใส่กันแถวนี้มันสินกไอ้เหนียวบ่ครับ ผมบ่ได้ไปป่าไอ้ภูเขาเนาะครับเนาะ ผมไปมาป่าลาบ ป่าเลียบนะครับนะ ป่าภูเขามันเหนียวแฮงครับ ก็เยื้องๆ มาทางไอ้บ่อแคมพี้ครับ นกได้เอิ้นใส่กันแล้วครับ เดี๋ยวผมสิซูมให้เบิ่งเด้อ ผมใส่ผิดไหมครับ ผมผันหันหน้าพะเนียดออกพุ้นแล้ว มันสิบ่ตีทางหลังบ่บัดนี้ ลุ้นกันยาวๆ ครับผม มาแล้วครับ โอ้ย มาแล้ว ผมใส่พะเนียดผิด ผมหันหน้าทางออกข้างนอกบาดนี่ สิบ่ตีข้างหลังบ่บาดนี้ โอ้ย ตาย ตาย ตายบาดนี้ นะครับเด้อ อยู่ง่าตะล่างครับ โอ้ย ใส่หน้าพะเนียดผิดบาดนี้ เป็นความผิดพลาดของผมเองครับ เอาเบิ่งมันสิเข้าบ่ เอิ้นเอาค่อยๆ เด้อบุญรอดเด้อ เอิ้นเอา เอิ้นเอา โอ้ เสียงกลางเป็นไงครับ คิดว่านะ ผมอยู่ไกลเติบก็ได้ยินครับ เดี๋ยวผมซูมให้เบิ่ง เอามันคักๆ โลด โอ้ย ผมใส่หน้าพะเนียดผิด ถ้าใส่ไปหม่องนกยืนนั่น เต้นไปเต้นมานั่น มันใส่บ่ได้ครับเนาะ มันเป็นอุ้มน้ำครับ ย่างเข้าไปบ่ได้ครับ มันได้ส่ำนั้นครับ มีสองตัว แต่ว่าอีกตัวหนึ่งบ่เห็นครับ อยู่ไสบ่ นกต่อคู่ครับ แต่ว่านกอีกตัวหนึ่งเรียกเนี่ย จักอยู่ไส แนมบ่เห็นครับ เต้นไปเต้นมาละบาดนี้ เอ้า สิเข้าก็บ่เข้า บ่กล้าบ่ บ่อยาก บ่กล้าตีเขาบ่ อย่าเด้นกขอด นี่ เขาเหอะแล้วบัดนี้ เข้ากลางต้นแล้วพุ้น มาแล้ว แต่ว่าอีกตัวหนึ่งอย่าแม่นริมซ้ายสุดพุ้นบินนี่ดอก แม่นบ่บุ เอาเลยเว้ย โอ้ มันเข้าไปแล้วนะ มันเข้า โอ้ ผิดพลาดทางผมเองครับ โอ้ย ผิดพลาดอย่างคักเลยครับผม โอ้ย ตาย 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 เอาลุ้นกันยาวๆ อีกครับ เอาครับผม เอาลงมาแล้วครับ นกป่าสู้อยู่ แต่ผมหันพะเนียดผิดทาง เป็นความผิดพลาดของผมเนาะ ครับ บุญรอดทำดีมีเสียว อันนี้ก็ค้อนพะเนียดนี่ผมเฮ็ดแบบใส่แป๊บ PVC ต่อเด้อครับ เวลาเฮาอยากเปลี่ยนค้อนใหม่มันจะได้เปลี่ยนง่ายๆ ถอดถิ่มโลด เอาครับผม เอาไว้แค่นี้เนาะครับเนาะ ขอบคุณครับผม ไปแล้วครับ กลับบ้านครับผม